สวัสดีครับ คืนนี้เรายังคงอยู่กับโปรแกรมฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบ รอบคัดเลือกกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ไปกันที่เกมกลุ่ม F ครับ ก็จะเป็นนัดแรกของรอบคัดเลือกนะครับ จะเป็นเกมคู่ที่สเปนเปิดบ้านรับการเยือนของนอร์เวย์คู่นี้เตะตีสองสี่สิบห้าครับ สเปนเองแล้วก็ถือว่าเป็นทีมใหญ่ที่มีความคาดหวังสูง แต่ว่ามีปัญหาตั้งแต่ช่วงก่อนหน้าฟุตบอลโลกเปลี่ยนโค้ชต่างๆนานามาจนถึงจุดนี้ก็ผ่านมาหลายเดือนแล้วเหมือนกันครับ สเปนเองต้องการที่จะกู้ศรัทธากลับมานะครับ โดยที่ตัวผู้เล่นหลักๆของทีมชุดนี้อาจจะมีตัวที่ retire เลิกเล่นไปบ้างทั้งอันเดส อิเนสตา ดาบิด ซิลบา แต่ก็ภาพรวมทั้งทีมยังไม่ได้เปลี่ยนจากแกนชุดผู้เล่นสำคัญไปมากนัก จะเจอกับนอร์เวย์ซึ่งก็เป็นทีมจากสแกนดิเนเวียที่ผลงานไม่ได้ผ่านเข้าไปเล่นในทัวร์นาเมนต์ใหญ่นานพอสมควรแล้วครับ ฟุตบอลโลกก็ไม่ได้ผ่านไป แต่ว่าฟอร์มหลังมาค่อนข้างจะดีในช่วงครึ่งปีที่แล้วที่ผ่านมานะครับ ก็พวกเขาเป็นทีมที่ค่อนข้างจะแพ้ยาก แต่เมื่อดูโปรแกรมกับคู่แข่งแต่ละทีมที่เจอแล้ว ก็ถือว่าเป็นทีมที่ไม่หนัก แล้วก็ค่อนข้างจะเกรดเดียวกันหรือไม่นอร์เวย์ก็เหนือกว่าไปเลยทีเดียวครับ ไปดูความพร้อมของเกมคืนนี้ line up ที่คาดว่าจะลงสนามเป็นตัวจริงของทั้งคู่นะครับ ทางฝั่งของสเปนเนี่ยประตูจะใช้เป็นดาบิด เดเคอา แผงเกมรับมีเซจิโกเมสจะจับคู่กับทางเครัตปิเก้ ส่วนแบ็กสองข้างเป็นจอร์ดี้อัลบากับเซจิโรเบโตก็ถือว่าเป็นบาซ่า connection รวมไปถึงเซจิโกเมสที่เป็นเด็กเก่าของบาซ่าด้วยนะครับ แผงกลางยังมีเซโกบุสเกตครับยืนเป็นตัวหลักเล่นร่วมกับซาอูจิเกสที่กลับมาติดทีมชุดนี้แทนที่ของฟาเบียนรุยสที่ถอนตัวออกไปรายหนึ่งก็น่าจะเป็นโอกาสของดานิเซบายอส ส่วนสามแนวรุกครับจะใช้ควนมาเรลมาตาเล่นร่วมกับมาโกเซนซิโอแล้วก็หน้าเป้าคาดว่าจะเป็นโอกาสของทางโรดิโกโมเรโนได้เล่นตัวจริงก่อนนะครับ โดยที่มีอัลบาโรโมรา เป็นตัวสอดแทรกในเกมนี้ ส่วนฝั่งของนอร์เวย์นักเตะหลักๆในทีมชุดนี้ถือว่าแทบจะไม่มีนักเตะดังๆอยู่ในทีมเลยครับ ดังสุดอาจจะเป็น ศูนย์หน้าตัวเป้าอย่างโจชัวคิงก็จะ ศูนย์หน้าจากบอร์นมัธเนี่ยก็จะได้เล่นร่วมกับโอลากามาลาซึ่งค้าแข้งอยู่ในลีกของจีนนะครับ ที่เหลือในแผงมิดฟิลด์ตัวดังหน่อยก็จะเป็นสเตเฟนโยฮันเซนจากเวสต์บรอมวิชอัลเบียนที่ก็เล่นอยู่ในลีกเดอะแชมเปี้ยนชิพเท่านั้นเอง อีกรายหนึ่งเป็นโมฮัมเหม็ดเอลยูนิซี่ตัวริมเส้นจากแซมตัน ภาพรวมแล้วสเปนยังดูเหนือกว่าพอสมควร เพราะฉะนั้นเนี่ยเป้าหมายในการที่สเปนจะเปิดบ้านแล้วลุ้นให้ชนะในระดับขาด สอง ประตูขึ้นไป ก็ถือว่ายังเป็นไปได้มากกว่ายังคงน่าเชียร์มากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นคู่นี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรให้ฝืนใจนะครับ สรุปแล้ว เกมระหว่างสเปนกับนอร์เวย์เลือกเชียร์ทางเจ้าบ้านกระทิงดุสเปนครับ คาดว่าจะเรียกฟอร์มเก่งแล้วก็มีโอกาสที่จะยิงนอร์เวย์ขาดลอยเพื่อเรียกศรัทธาได้ความมั่นใจของทีมกลับมาด้วย สรุปว่าไปเชียร์ที่ทีมกระทิงดุสเปนนะครับสำหรับฟุตบอลยูโรรอบคัดเลือกในคืนนี้ แล้วก็พรุ่งนี้เรากลับมาเจอกันใหม่เหมือนเดิมนะครับ โชคดีทุกท่านครับ สวัสดีครับ